สวัสดีครับ ผม BB FORD นะครับ ผมจะพามาชมตัวนี้นะครับ มีรถสวยๆแล้วนะครับ เป็นตัว XL Plus นะครับ สี่ ประตู กระบะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ จะบอกว่าค่างวดตัวนี้ไม่แพงนะครับ ค่างวดอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ อ้าว แล้วได้แต่งแบบนี้ไปดูกันนะครับว่าผมแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง ไปลงรายละเอียดคันนี้เลยครับผม ตามมาครับ อ่า เนี่ยครับ หน้าหล่อๆแบบนี้เลย นี่หล่อไหมครับผม อันนี้จะบอกว่ากันชนหน้าหลังนี่บอก HAMER นะครับผม อ่ะมาชมนะครับผมตัวนี้ครับ อ่า อย่างแรกนะครับเป็น HAMER นะครับ ตัวนี้ครับ แบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มีห่วงอเมริกานะครับ มีแท้งด้านล่างด้วยแบบนี้เลยครับ นี่ครับ เอาไว้ลากไว้อะไรสบายเลยครับ ตัวนี้กระแทกด้านล่างไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ครับ อ่า มาพร้อมกับกระจังหน้า กระจังหน้าตัวนี้เลือกสีเลือกแบบได้ ไม่ว่าจะสีแดงสีดำสีชมพูได้หมดนะครับ ตัวนี้ครับ อ่า ขยับขึ้นมานิดนึง เป็นสกู๊ปแบบทรงเตี้ยนะครับ ตัวนี้ครับ แต่งขาวตัดดำตัวนี้ครับ สกู๊ปก็เลือกหลายแบบ สกู๊ปแบบใหญ่แบบเล็ก มีรูปม้ารูปแรดได้หมดเลยครับผม ตัวนี้ครับผม อ่า มาชมกันด้านข้างต่อครับผม อ่า ตัวนี้ครับ อ่า มีไฟตัดหมอกแล้วมีไฟเลี้ยวอย่างนี้ด้วยครับ ชุดกันชน HAMER จะแถมให้มาแบบนี้ด้วย อ่า นี่ครับ อ่า อย่างหนึ่งลูกค้าอยากได้ไฟแบบแมตแตงแบบหล่อๆ อ่า บีบีจัดให้ได้ไหม จัดไปครับ เนี่ยครับ มีวงแหวนอย่างนี้ด้วย แล้วก็มี daytime มีสามขีดนะครับ แบบนี้เลยครับ ใครออกกับ บี บี ครับ จัดไปเลยครับผม อ่า มากันด้านข้างครับผม ด้านข้างซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับ เลือกได้หลายแบบครับ สาม นิ้ว หก นิ้ว หรือแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดก็ได้ครับ เอาเอาตามที่ลูกค้าชอบครับผม อ่า มาลงกันด้านล่างนะครับ เป็นแม็กตัวนี้ครับ เป็นแม็กยอดฮิตนะครับ เป็นแม็กลายดอกไม้นะครับผม อ่า เป็นยางมอนเตอร์นะครับ ขนาดยางอยู่ที่ อ่า มาดูกันใกล้ๆเลยครับ สองหกห้าทับหกศูนย์นะครับ อาร์ สิบแปด เนี่ยขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้เลย ใส่ขอบ สิบแปด ไปจะได้เต็มซุ้มครับผม ประมาณนี้ครับ นะครับ เนี่ยครับ ดูกันง่ายๆว่าเครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่ เกียร์อะไรเนี่ย จะมีบอกตามด้านนี้นะครับ สองจุดสองหก speed นะครับผม ขอบแก้มจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ขอบกระจกเป็นสีดำอยู่แล้วครับ กันสาดก็แถมให้ลูกค้าไป ตัดด้วยครับผม ราวหลังคา จะดูโฉบเฉี่ยวเหมือน Wildtrak เอาพูดง่ายๆครับผม แล้วก็กันรอยประตูเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะแถมเป็นประจำกันอยู่แล้ว บันไดลูกค้าอยากได้แบบใหม่อยากเปลี่ยนนะครับ อ่า เราเปลี่ยนไปเลยครับ เนี่ยครับ นี่ครับ สี่คูณสี่ เหยียบนี้ไม่ต้องกลัวลื่นเลยครับ เหยียบนี้แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ อันนี้โอเคเหมือนกัน ผมดูแล้วก็ชอบเหมือนกันนะครับ สติ๊กเกอร์มีหลายแบบ พูดง่ายๆ ลูกค้าจะออกแบบเอง หรือว่าจะออกเป็นชื่อลูกค้าได้หมดครับผม อันนี้ครับ มากันด้านหลังครับผม อันนี้ยอดฮิตเหมือนกัน roll bar Outlander อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับ บอกตรงว่าใช้งานได้จริง คือไว้ผูกของผูกอะไรได้หมดเลยครับ ยึดน็อตอย่างดี ยึดทับ liner ครับ ไม่ต้องกลัวครับผม อ่า แบบนี้ครับ อ่า พิเศษด้านหลังอีก ตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือว่า XL Plus จะไม่มีกันชนหลัง ลูกค้าอยากได้ HAMER ทั้งหน้าแล้วเราต้องจัดทั้งหลังไว้ด้วย หน้าหลังไปเลยครับ HAMER นะครับ ตัวนี้ครับผมหล่อๆแบบนี้เลย มีห่วงเมก้าไว้ลากจูงเหมือนเดิมครับผมตัวนี้ครับ จะบอกว่าแข็งแรงทนทานมากครับผมจริง ใช้งานได้ใครมาชงนี่รู้เรื่องครับ ใครมาชนนี่ไม่ต้องห่วงครับผมอ่าเวลาเปิดไฟก็จะมีไฟท้ายตัวนี้ขึ้นด้วย มีไฟส่องกระบะท้ายมีขึ้นเหมือนกันครับ ตัวนี้ห่วงเมก้าแถมเหมือนเดิมหน้าหลังครับผมอ่าแล้วก็มีดับท้ายตัวนี้ครับผมแถมให้ลูกค้า อ่ะครับ ประมาณนี้ครับ ใครอยากมาดูรถสวยๆงามๆหรือ test test drive รถเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ฟอร์ดคลองหลวงครับ ยินดีให้บริการครับแต่ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้นี้ครับ ผม BB FORD ครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ